เดี๋ยวก่อนจะไปเรื่องอื่นนะครับข่าวสารสำคัญที่จะแจ้งกับพี่น้องประชาชนนะเพราะตอนนี้หลายคนก็ ถามกันมาแล้วนะครับว่าทางราชการเนี่ยนะครับจะเปิดโอกาสให้ประชาชนไปถวายสักการะพระบรมศพกันเมื่อไหร่ยังไงนะครับ มีประกาศจากสำนักพระราชวังเรื่องการถวายสักการะพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยสำนักพระราชวังได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตในการเข้าถวายสักการะพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราช ชนนีพันปีหลวงดังนี้ หนึ่ง พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ประชาชนทั่วไปเข้าถวายสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ณศาลาสหไทยสมาคมพระบรมมหาราชวังทุกวันเวลาตั้งแต่ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาเริ่มตั้งแต่วันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมคือเมื่อวานนี้นะครับเริ่มตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับและในการนี้ได้จัดสมุดหลวงลงนามถวายความอาลัยไว้ณที่นี้ด้วยก็คือที่ศาลาสหไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวังนะครับ แปดโมงครึ่งเปิดก็ไปได้เลยจนถึง สี่โมงเย็นตั้งแต่เมื่อวานนี้และเป็นต้นไปนะครับ สอง พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ประชาชนได้เข้าเฝ้ากราบถวายบังคมพระบรมศพณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ภายหลังจากการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลครบ สิบห้า วัน ทุกวันเวลา เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา โดยจะเริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สาม พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ราชสกุลคณะองคมนตรีคณะรัฐบาลคณะบุคคลส่วนราชการรัฐวิสาหกิจภาคเอกชนภาคเอกชน และประชาชนทั่วไปร่วมเป็นเจ้าภาพบำเพ็ญพระราชกุศลสวดพระอภิธรรมพระบรมศพ ภายหลังจากการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญ ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลครบหนึ่งร้อยวัน นะครับอันนี้ก็เป็นประกาศของ ทางสำนักพระราชวังนะครับสรุปสั้นๆนะครับสาม กิจกรรมนะครับหนึ่ง ตั้งแต่วันจันทร์มาแล้วนะครับ เขา ประชาชนทั่วไปนะครับอย่างพวกเราเนี่ยนะครับจะสามารถเข้าไปถวายสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ ที่ศาลาสหไทยสมาคมพระบรมมหาราชวังนะครับตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึง สี่โมงเย็นนะไปได้เลยนะครับและสองนะการไปกราบถวายบังคมพระบรมศพณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทอันนี้ จะเริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ เก้า พฤศจิกายน เวลา เก้านาฬิกาถึง สามทุ่มของแต่ละวันนะครับเริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ เก้า พฤศจิกายนและ สาม นะให้ประชาชนและคณะหน่วยงานต่างๆเนี่ยร่วมเป็นเจ้าภาพบำเพ็ญพระราชกุศลสวดพระอภิธรรมพระบรมศพหลังจากการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลครบหนึ่งร้อยวันนะครับอันนี้ก็เป็นประกาศอย่างเป็นทางการของสำนักพระราชวังนะครับเราก็ได้แจ้งให้คุณผู้ชมได้รับทราบนะครับเพื่อที่จะได้วางแผนการเดินทางวางแผนการเข้าร่วมนะครับวางแผนการไปถวายสักการะพระบรมศพกันนะครับ เอาละครับก็อย่างที่บอกตอนนี้ภาคประชาชนภาคเอกชนหลายหน่วยงานเขาก็ตระเตรียมนะผมก็เห็นในเฟซอยู่มีการชักชวนการระดมสรรพกำลังทรัพยากรต่างๆนะครับเพราะว่าเวลา บรรยากาศแบบนี้ผู้คนก็จะมากันเยอะล้นหลามเลยทีเดียวเพราะพอคนมาเยอะปุ๊บเนี่ย เรื่องข้าวปลาอาหารน้ำท่าหยูกยาการจัดระเบียบอะไรต่างๆการเดินทางนะอย่างเมื่อวานนี้พี่ปองก็สัมภาษณ์คุณอาร์ตใช่ไหมฮะคุณอาร์ตพศุตม์นะครับก็ก็ไปรวบรวมกันกับบรรดามอเตอร์ไซค์ต่างๆเนี่ยไปบริการพี่น้องประชาชนนะบางคนอาจจะขึ้นเรือมาจากเรือแสนแสบนะครับขึ้นเรือมาที่ผ่านฟ้านะ เขาก็จะมีรถรับส่งไปจุดที่ ที่อำนวยความสะดวกอาจจะไม่ได้ไปถึงบ้านเป๊ะๆแต่ว่าสามารถที่จะให้พ้นจากบริเวณงานนะครับที่คนเยอะๆแล้วรถลาเขาไม่ได้เนี่ยไปสู่จุดที่ไปขึ้นรถแท็กซี่ก็ได้ไปขึ้นรถไฟฟ้าไปขึ้นรถขนส่งมวลชนอะไรต่างๆได้ตอนนี้นะครับหรือซุ้มอาหารต่างๆเนี่ยก็จะเริ่มมีคนทยอยทยอยกันเข้าไปนะครับไปจัดแจงไป ช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยคนละไม้คนละมือนะครับนี่คือความ งดงามความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับที่ผมก็คิดว่าเป็นภาพที่พระองค์ท่านอยากจะให้ประชาชนคนไทยเนี่ยนะครับได้ ร่วมกันตรงนี้นะครับ